โอเคก็สวัสดีทุกคนครับผม ตอนนี้อยู่กันในเกม Speed Winner อีกแล้วนะทุกคนนะ เออจัดไปแล้วกันนะครับผู้ชนะแห่งความเร็วของเรานั่นเองครับสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะทุนห้าร้อยอีกแล้วนะห้าร้อย passing อีกแล้วนะทุกคนนะ เออ ผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะเฟี้ยวนะซีรีส์นี้ เออ ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยละกัน เออ ไปลุยเลยละกันนะ งบห้าร้อยนะทุกคนนะทุนห้าร้อยนะครับผมจัดไปดูตารางการจ่ายสักนิดนึงก่อนนะฮะ เออ มันจะได้ชื่นใจนะ นี่นะครับ ตัวแพงสุดคือรถซุปเปอร์คาร์นั่นเอง อืม ต่อไปก็ล้อแม็กอะไรไม่รู้สีทองโคตรเท่ บอกเลยว่าโคตรเท่นะทุกคนไปเอาว่าแค่นี้แหละ มาลุยเลยไม่ว่าแต่เวลาเทอร์โบไปเลยละกันนะเวลาสามสิบดูซิจะรอดหรือเปล่า ดูซิจะรอดหรือเปล่านะวันนี้ มาฮะประแจลงแบบนี้ โอ้โห เปิดฉากมามาแล้วนะคะเจ็ดสิบเก้าบาท scatter ลงหรือเปล่านะเปิดฉากมา scatter ลงนี่คือโคตรเฟี้ยว นั่นไงมาจริงด้วย โอ้โห เป็นไงล่ะสามทีมา scatter ลงไปฮะ โอ้โห ของจริง ไป มาดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วง มับเข้าให้ฮะ มับเข้าให้ โอ้โหคูณสิบเอ็ดทุกคนเก็บไปก่อนคูณสิบเอ็ดนะครับผม เหลืออีกห้ารอบนะฮะ ขอแบบเน้นๆจะได้ไหม ขอแบบเน้นๆจะได้ไหมมา มา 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 ขอซิ่งหน่อยเพื่อน คูณสิบสามเรียบร้อยครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท ไปกันต่อ โคตรซิ่ง บอกเลยว่าโคตรซิ่งนะ มา มาคูณสิบสามยังไงต่อวะ โอเคจัดไปตัวเจลง สุดยอด ต่อเนื่องปะแม่ได้มา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะ รอบนี้ โอ้โห โคตรเฟี้ยว หมดหรือเปล่า หมดทุกคน โอ้โห หมดจริงด้วย อ่ะ bet ละห้าสิบละกัน bet ละห้าสิบละกันเทอร์โบปะมาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท โอ้โหน้ำมาประแจคูณสี่ด้วย ทุกคน ประเด็นคือคูณสี่มาด้วยนะครับผม โอเค combo ต่อเนื่องไป ยังไง ยังไงซิตัวเจลง มันก็ได้ตามขอจริงๆอะนะ เออคูณสี่จัดไปฮะหนึ่งพันสามร้อยบาทถ้วนนะฮะแจ๋วอ้าวไปกันต่อดีรออะไรอ่ะคูณแต่เมื่อกี้คูณอย่างเยอะ คูณอย่างเยอะเลยพี่ ไปกันต่อฮะเป็นห้าสิบเหมือนเดิม scatter จะลงอีกหรือเปล่าอันนี้คือไม่รู้นะฮะ ต้องรอดูกันไป ต้องรอดูกันไปทุกคน scatter scatter มา มาดิวะ มาดิวะ โอ้โหไม่มาทุกคน เอาเอาอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง กูไม่ได้จะซื้อ free spin เพื่อน เมื่อกี้ถ้ากดเริ่มไปนี่งำไส้เลยนะบอกเลย มา คือเกม พี จี เนี่ยมันซื้อ free spin ได้หลายเกมแล้วนะ เมื่อก่อนมันซื้อไม่ได้นะทุกคนนะ แต่ว่าผมบอกเลยนะ อย่าเพิ่งไปซื้อเยอะ อย่าไปซื้อเยอะนะฮะ ไม่เอามันหกโอกาสรอดนี่น้อย ซื้อ free spin อะบอกกันไปก่อน บอกให้รู้เลยนะฮะโอกาสรอดน้อยมากนะครับผม จะฟลุกจริงๆอะถึงจะได้ ไม่ต้องดวงจริงป่ะ เฮ้ย Speed Winner ไม่เดือดเลยว่ะวันนี้ไม่เดือดเลยว่ะ ไม่เดือดเลยว่ะ เออมาหน่อยเถอะจริง อ่ะเป็นละร้อยไปเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวรู้ว่าจะเดือดไหม เดี๋ยวรู้ว่าจะเดือดไหมนะฮะไปลุย ยาวๆไป โอ้โหแล้วถุงมือนะถุงมือมานะมึงเดือดจัดนี่ไงเดือดปะล่ะ โอ้โห scatter สามตัวเย็ดแค่ ขอสักสี่ตัวขอเอา scatter อีกสักรอบนึงเรียบร้อยโอ้โหพูดยังไม่ทันจบนะมาแล้วนะทุกคนนะ scatter มาแล้วนะครับผมแปดรอบนะฮะจัดไปก็แล้วกัน ดูนี้จะรอดหรือเปล่า ดูนี้จะรอดหรือเปล่านะฮะ ยังไงซิ ยังไงซิเพื่อนโอ้โห scatter ทำไมมันนิ่งเงียบจังวะมันนิ่งเงียบจังวะ มันเงียบเกินไปปะวะเออมาคูณสิบหก คูณสิบสองผู้ผิด ป๋าเก็บคูณสองไปด้วยเก็บคูณสองไปด้วยเพื่อนมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับผม โอ้มันไม่เดือดเลยอะมันไม่เดือดเลยอะพี่อ่ะล้อลงมา ล้อไม่ลงอีกคูณสิบเจ็ดโอ้โหได้ไปสองพันสามสิบเก้าบาทก็ถือว่าดีอยู่ มารอบสุดท้ายที่เหลือนะครับผมรถเก๋งไม่มีอะไรเข้าไม่ใช่รถเก๋งพูดผิดซุปเปอร์คาร์ มาเอาต่อฮะเป็นร้อยเหมือนเดิมทุกคนดูที่ scatter จะแก้ตัวได้เปล่ามันจะมี scatter มาให้แก้ตัวหรือเปล่านะทุกคนนะไม่รู้นะ มาคูณเจ็ด ร้อยสิบครับผม ไปกันต่อฮะแม่โลกกระดานอย่างเยอะแต่ไม่มีเข้าเลย ประแจลงประแจกับไขควงนะครับ <laughs> แม่งคู่กันเลยกูจะเรียกว่าอะไรดีวะเนี่ย มา มาคูณห้าครับผมโอ้โหสองพันหนึ่ง เฮ้ยเนี่ยข้างนอกไม่ต้องเข้า free spin ก็แตกได้นะทุกคนนะโอ้โหมันไหลเรื่อยๆเลยว่ะ เกมเนี้ยทีเด็ดจริงนะฮะเกมใหม่ครับผมโคตรโหด โคตรโหดฮะ feature เกมนี้โหดจริงด้วยผมบอกเลย ปะ อีกสักหน่อยละกัน ซื้อ free spin หน่อยละกันทุกคนอาจจะขอซื้อ free spin หน่อยละกันซื้อไปเลย ห้าพัน นะครับผมดูที่จะรอดหรือเปล่าปะลุยกันซื้อ free spin นะครับผม โอ้โหเรียกแค่เครื่องอย่างแรงใครได้ยินบ้างเครื่องโคตรแรงเลย แต่คนดูอาจจะไม่ได้ยินนะครับผมเพราะว่าผมเปิดเสียงเบานะคลิปผมลดเสียงนะครับผม <coughs> โอ้แสบคอไป เก็บไปคูณสิบนะฮะเอ้ยขอเน้นๆหน่อยขอเน้นๆหน่อยเพื่อนคูณสิบ เจ็ดพันสอง โอ้โหยังไงก็แตกว่าล่ะแปดร้อยไปแล้วนะโอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยครับผมเป็นหมื่น หมื่นสองเก้าร้อย เป็นไงล่ะเหลือสามรอบนะฮะ โอ้แค่นี้ก็แตกไม่รู้จะแตกไงแล้วนะทุกคนนะมารอบสุดท้ายนะขอเน้นๆดิเพื่อนขอเน้นๆดิเพื่อน กูขอเน้นๆเลยเพื่อนโอ้โหคูณยี่สิบเอ็ดทุกคนสามร้อยสิบห้าบาทจบนะคลิปนี้ เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับผมซื้อ free spin โชว์ด้วยนะครับผมเจอใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็ห้าร้อยพาสซิ่งจบไว้เพียงเท่านี้ละกันอืมไปะ